ครับนับถอยหลังกับเกม GARENA Delta Force อีกแล้วนะครับ
Enemy incoming!
มาดูว่าลุงเก้งจะ
Personnel to the front line immediately!
ขนาดไหนนะ สู้ได้หรือเปล่า รอเกิดนะครับ ประมาณสิบหกวิ รอเกิดนิดนึง go go go
Protect your sectors and
เราใช้ตัวนี้นะ กดปุ๊บ นี่ กดขึ้นไป ซูม ซูมนะครับว่าคู่ต่อสู้อยู่ไหน โอ้โห เต็ม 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 เยี่ยมไปลุย ยิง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  ไม่ตายเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห หยับก่อนหยับก่อน มีอยู่บนหัวลุงนะ ไปก่อน ขึ้นไปก่อน ตาย ตายเลย นั่นน่าจะโดนนะ อ่ะรอเกิดใหม่ นี่เล่นแบบเพื่อนจำนวนมากนะครับ นี่ก็เราจะ ตีไส้แตก ไส้แตกไป โอ้ตายได้มาสองตายหนึ่ง เกิดใหม่เป็นไรนะ เกิดใหม่อย่างเดียวของลุงนะครับ นี่ จะเอ๋ เตรียมตัวยิง อี ตลบหลัง ตลบหลัง อี สุดนะลุงนะ เอาตายอีก sniper เหรอ เดี๋ยวลุงจะส่องนะครับเดี๋ยว <laughs> หมดขี้โกงนะ รีบเกิดเลย อ่าไม่ได้แล้วนะฮะ ไปหมดเอก่อน ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เอา
เข้าตัวแผนสิครับ ไม่เข้าก็โดนยึดสิครับ
ไปเข้าไป บุกไป ทำเหี้ยอะไรกันอยู่ เข้าไปยิงโอ้โหมี sniper ไป sniper ตาย มาเยอะเลย ไป go go อ่ะเดี๋ยวลุงจะ ซูมแป๊บหนึ่งว่าศัตรู อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ไป โอ้โหมุมนี้เยอะเลยนะอยู่บนเขาไปลุย จุดแดงสู้มัน อย่าไปกลัวนะ ถ้ากลัวแล้วก็ไม่ใช่ทหารนะครับ นี่ โอเคเลย เข้าลุง สู้มัน ศัตรูรอบทิศทาง เก็บมันไป เดี๋ยววะ รักษาก่อนนะ หยับก่อน โอ้โหโดน สองลุงละ อย่าไปกลัวนะเกิดใหม่ ที่จริงลุงมีหน้าที่วางแผนนะครับวางแผนให้มัน เอาแผนที่ไปวางนะให้เพื่อนได้เกิดนะ อ่ะไปจุด เอ ก่อนแล้วกัน ไปพี่หนุ่ม พี่หนุ่มสู้ๆ เดี๋ยวผมสอบแป๊บนึง ไอ้เชี่ยโดนละ หยับก่อน โอ้โหโดนไม่เห็น จับอยู่ นี่ผมไม่ได้วางแผนที่นะต้องวางแผนที่ก่อนนะครับ เอายอมแพ้ไปก่อน ตอนนี้มาไม่ดีเลยนะปกติเล่นเล่นง่ายนะ จ๋าว่าไง จ๋าเก็บก่อน วางแผนที่ก่อน วางก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โดน หนึ่งตัว ทำเกิดไป เกิดก่อน
Do not be afraid. You won't see the bullet that ends you.
โอ้จุดแรกก็โดนซะแล้วนะ มันน่าเจ็บใจจริงๆ เอาซูมก่อน ซูมเสร็จไปเลย ไป อย่าไปกลัวนะไม่ถ้าเกิดกลัวก็ไม่ชนะนะ ถ้าเป็นไฟ ป้องกันนะครับ โอ้ตายแล้ว จะมาโอ้มาแล้วนะ มี sniper นะครับ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย โดนอีก โอ้มาเต็มละ ต้องไปเกิดด้านในนะไม่ทันละ
Enemy is attacking objective Bravo one.
โอเค โอ้ย ไม่ทันเกิดดิ โดน <laughs> ไม่ต้องมาช่วยนะไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย ฆ่าตัวตายไปเลยนะครับยอมแพ้ไปเลยไปเกิดใหม่ ไม่นั้นจะเกิดไม่ได้นะ ตานี้เราเล่นยากนะ เกิดเกิดไกลนะ โอ้ยเกิดตรงไหนเนี่ย โอ้ ลุงขอวางก่อน จะไปกลัว
The enemy has suffered minimal losses. We must
ยิงก่อนได้แล้ว ลุงได้แล้วลุงได้แล้ว คราวนี้แหละ ยึดเป้าหมายก่อนนะครับ มันเข้ามาไม่ได้หรอก เพื่อนมาละ เอาช่วยเพื่อนก่อน โอ้โดนโดน ไปเถอะเพื่อนเร็วรีบเกิดรีบเกิด โอ้โหตาย ยอมแพ้ไปก่อนนะครับ เพราะไงก็ยากกันแหละ ในพื้นที่นะ โอเคเอา เข้าไปใหม่ไม่เป็นไร สัตว์แม่งเลย สัตว์แม่งเลย ข้างหน้าจะโดนอีกแล้ว
Allied forces are clearing
โอ้โหเป็นตับเลย
Bravo one.
ได้กี่ตัวได้กี่ตัวโอ้โหได้ตัวเดียว เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนเป็น ตัวนี้ดูนะ Marksman เหรอ ตัวนี้น่าจะแรงกว่าไหม สามสี่สามห้า ไม่เอาดีกว่าปืนเล่นยากนะ เอาปืนที่ใช้ประจำดีกว่านะครับ โอ้ขวางทางจริง ปล่อย
Smoke barrage ready.
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย วางก่อน วางนิดนึง โดนโดนโดนระเบิดแล้วอุ้ย โอ้ตานี้ เดี๋ยวเราสู้กันต่อไปว่าเราจะชนะหรือไม่เราวางแผนไว้แล้ว อืมได้หนึ่งตัว อืมสองตัวก่อน โอ้ตาย นอนอยู่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องmasongduuนะครับขอเล่นหัวร้อนก่อน
Enemy is more than
โอเค
Keep guarding the sector.
ผมไม่เห็น โอ้โหไม่ชนะ ยอมตายก่อน สนุกดีนะครับแต่ว่าหัวร้อนหน่อยเกมนี้ ศึกษาว่า
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
อ๋อ ไม่สู้ไม่ได้นะ ปืนมันช้านะโอ้โหมันสามศูนย์แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปเอาคนนี้นะ ยอมตายก่อน โอเคอยู่มุมนี้นะ เกิดทันไหม โอเคได้อยู่หนึ่งตัว
Allied forces are attacking objective Bravo one.
เอาเกิดก่อนเกิดก่อนเร็วเร็วเพื่อนเร็ว เกิดมุมนี้ก็ได้ไม่ไหวแล้วนะน่าจะน่าจะสู้ไม่ได้เกมนี้นะ น่าจะสู้ไม่ได้เกมนี้ โอ้โหโดนอีกแล้ว
Enemy has taken objective Bravo two.
ไม่เป็นไรนะเอาไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง masongduu นะครับเดี๋ยวไปปราบ นิดนึงว่าจะชนะหรือเปล่าตอนนี้นะครับตอนนี้กลับมาครับ